รีวิว
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ระบบเสียง BM กรุ๊ปแห่งเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ดียังไงไปดู <laughs> สุพรรณจ๊าบอีกแล้วครับท่าน
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
พี่บุญมาเจ้าของแม่สุดจ๊าบเลยทีเดียว ขอบคุณนะครับที่ให้รีวิว แม่ แจ่มเลย sub bass ข้างละ 16 ใบ ใช้ตู้ B 1000แม่สุดจ๊าบกันเลยทีเดียว เสียงกลางแหลมข้างละ 8 ใบ ใช้ตู้ SPM EX 212แม่สุดยอด อาจารย์ต้น
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
Power ใช้ของ TDK กับ
เอามอเตอร์ไซค์มาแล้วยามาฮ่า
War Tech
โอ้โหนี่ของแท้เลย
แม่อย่างเจ๋งเลยทีเดียว คอร์สใช้ของ TDK แม่อย่างเท่เลยทีเดียว Stage Box ใช้ของ Behringer S32 แม่สุดจ๊าบ Wireless ใช้ของสาววิชั่นแม่สุดมันกันเลยทีเดียว มิกเซอร์ใช้ของ Midas M32 แม่สุดโปรกันเลยทีเดียว อย่างแจ่ม มาดูเครื่องดนตรีบนเวทีกันว่าจะมีอะไรกันบ้าง ว่าจะจ๊าบแค่ไหน ตามไปดูจ้ะ มอนิเตอร์ไม่แน่ใจว่าของอะไร แต่มีเยอะ แอมป์กีตาร์ใช้ Marshall แอมป์เบสฮาเก้ พิมพ์นิยม สุดจ๊าบ กลอง CMC สีส้มแปร๊ดเลยทีเดียว สวยงาม แอมป์คีย์บอร์ด PV แม่คลาสสิก นี่คลาสสิกกว่า ตู้เหลี่ยมกันเลยทีเดียว Ibanez Tone Buster แม่สวย คลาสสิกดีจัง ชอบ อันนี้คลาสสิกกว่า ลูกโลกกลางเวที แม่หายากนะครับเนี่ย อย่างชอบ
บ้านอยู่ไหนครับ
แจ๋ว
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู